สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันบ้างนะครับซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทางเกม Dragon Adventure เขาก็ได้มีการอัปเดตเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มมังกรสายพันธุ์ใหม่เข้ามาแล้วก็เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยทางเกมเขาก็ได้มีการอัปเดตหน้าต่าง ยู ไอ เกี่ยวกับระบบมังกรนิดหน่อยด้วยนะซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาสรุปการอัปเดตนะทั้งในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็เมื่อเช้าที่ผ่านมาด้วยนะครับว่าเออสองอัปเดตนี้เนี่ยมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยส่วนใครนะครับที่อยากสั่งซื้อมังกรหรือว่าจะเป็นเหรียญในเกมเนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมีมังกรมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะมาดูรายละเอียดในการอัปเดตนะทั้งสองวันของเกม Dragon Adventure ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาแล้วกันเลยดีกว่าครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยทางเกม Dragon Adventure นะเขาได้มีการอัปเดตใหม่นะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยเกม Dragon Adventure อัปเดตใหม่ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการอัปเดตเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบหก นะครับเพื่อนๆแล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งซึ่งสองการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตนะครับปรับปรุงเกี่ยวกับ gameplay หรือว่าระบบต่างๆภายในเกมให้น่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงอัปเดตของวันนี้ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆในการอัปเดตวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดอัปเดต log ละกันอ่ะสำหรับการอัปเดตในวันนี้นะครับเพื่อนๆมีการอัปเดต New Starter Dragon หรือว่ามังกรเริ่มต้นสายพันธุ์ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Artalix นะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Artalix เนี่ยเป็นมังกรที่เราเนี่ยสามารถที่จะได้รับได้นะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเข้ามาเล่นในเกมเลยนะครับก็เปลี่ยนจากเจ้าโลซิลัสหรือว่าเจ้าซอเรียมเนี่ยนะครับให้กลายเป็นเจ้า Artalix ที่จะเป็นมังกรเริ่มต้นของเพื่อนๆผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับเพื่อนๆซึ่ง Artalix เนี่ยนี่ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่ของผมเลยนะก็หลังจากที่เข้าเกมมาแล้วเนี่ยมังกรของเราที่เป็นเริ่มต้นตอนฝึกเนี่ยก็เป็น Artalix แบบนี้เลยนะครับอ่ะซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมคิดว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้า Artalix เนี่ยมันดูค่อนข้างน่าสนใจกว่าทั้งเจ้าซอเรียมแล้วก็เจ้าโลซิลัสเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันดูเป็นมังกรจริงๆมากกว่าเจ้ามังกรเริ่มต้นสองสายพันธุ์ก่อนหน้านี้นะครับอ่ะเราไปกันที่ค่า stat ของเจ้า Artalix กันบ้างละกันนะครับซึ่ง Artalix เนี่ยฮะมันมีค่า เอช พี อยู่ที่เอ่อสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมคิดว่ามันมันน่าจะ bug หรือเปล่าน่าจะใช่เอ่อเพราะว่าเอ่อเลือดมันเวอร์เกินไปหรือเปล่าเนี่ยอ่ะแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แต้มเลยนะครับ speed ในการเดินอยู่ที่ สามสิบห้า ในการบินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับแล้วก็เป็นมังกรที่สามารถผสมพันธุ์ได้นะแน่นอนว่าเป็นมังกรเริ่มต้นเนี่ยต้องผสมพันธุ์ได้อยู่แล้วแต่ว่างงตรงที่ค่า เอช พี ทำไมมันเยอะขนาดนั้นอ่ะนี่มันก็แค่สองร้อยอ่ะโอเคงั้นเข้าใจได้ว่าน่าจะ bug นะครับตอนนี้อ่ะโอเคน่าจะ bug จริงๆแล้วก็มีแค่ สองพัน เอ้ยไม่ใช่สิสองร้อยนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับมีการอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรม Galaxy Event นะใน week ที่สี่ซึ่ง ในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตครั้งสุดท้ายของกิจกรรม Galaxy Event แล้วนะครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีร้านค้า Super Charge Shop นะครับเพื่อนๆที่จะตั้งอยู่ตรงจุด spawn หรือว่าจุดเกิดนะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาไข่ Super Charge นะครับไปซื้อของรางวัลต่างๆใน Super Charge Shop ตรงนั้นได้นะครับก็สามารถไปซื้อกันได้นะแล้วก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับการผสมพันธุ์มังกรเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งมังกรที่สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้นะที่ได้ทำการอัปเดตเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด สายพันธุ์ด้วยกันนะครับก็คือ ดาเทรอสนะครับอาทาวันต้านะครับลัมลือแล้วก็อิมเพียโรแล้วก็คอร์รัปเต็ดโคโนนะครับคอสเมลิกแล้วก็ไวลิสนะครับที่สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่ นับแต่นี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อนส่วนในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ที่มีการอัปเดตใหม่เนี่ยมีการอัปเดตเกี่ยวกับหน้าต่างแล้วก็ระบบ ยู ไอ นะครับภายในเกมนะเพื่อนๆทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเป้าหมายนะครับเพิ่มมากขึ้นนั่นเองซึ่งเขามีการอัปเดตเกี่ยวกับเลเวลแล้วก็ skill ต่างๆของมังกรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเลเวลของมังกรนะครับจะขึ้นก็ต่อเมื่อเอามังกรไปแบบโจมตี monster อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เลเวลของมังกรเนี่ยก่อนหน้านี้จะมีเลเวลที่สูงที่สุดก็คือเลเวลสิบแต่ว่าหลังจากที่ได้ทำการอัปเดตมาแล้วเนี่ยนะครับเลเวลของมังกรนะครับจะมีเลเวลสูงที่สุดก็คือเลเวลห้าสิบนะครับเพื่อนๆแล้วก็ skill หรือว่าความแข็งแกร่งของมังกรเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ยสี่รูปแบบด้วยกันก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่เลเวลขึ้นเนี่ยมันก็จะแบบแข็งแกร่งขึ้นทุกอย่างเลยใช่ไหมแต่ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วนะครับซึ่งในความแข็งแกร่งของแต่ละอย่างของมังกรของเราเนี่ยมันจะถูกแบ่งออกนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นความแรงในการโจมตีความแรงในการเคลื่อนที่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ความอึดถึกทนของมังกรของเราแล้วก็มีการเพิ่มค่า tracking ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาพูดถึงทีละอย่างกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเริ่มจากเลเวลก่อนก็อย่างที่ผมบอกไปนะเลเวลเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มสูงที่สุดได้ถึงเลเวลห้าสิบนะครับส่วนทางด้านของเอ่อ combat เนี่ยตรง skill combat ตรงนี้เนี่ยก็คือความรุนแรงในการโจมตีของมังกรของเรานะครับซึ่งเลเวล combat ตรงนี้ยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยมังกรของเราก็จะยิ่งมี damage ในการโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นตามจำนวนของเลเวลซึ่งวิธีการเพิ่มค่าเอ่อเลเวล combat ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มได้นะครับจากการที่เราเนี่ยเอามังกรของเรานะครับไปโจมตีใส่ monster ต่างๆภายใน map แบบนี้อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการพ่นไฟใส่เห็นไหมจะได้มาเป็นอ่าแต้มเลเวลตรงนี้ครับทีละสามเห็นไหมฮะอ่ะแบบนี้นะครับอ่าส่วนการกัดเนี่ยไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่าอ่าการกัดไม่ได้นะครับเพื่อนๆจะต้องเป็นการพ่นไฟใส่เท่านั้นนะอ่ะก็จะมีเลเวลขึ้นมาแบบนี้อ่ะตอนนี้เลเวลสองเลยครับเห็นไหมว่า Bleed Damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับอ่ะทุกๆครั้งที่เลเวลอ่าของ Combat Level มังกรของเราเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ความรุนแรงในการพ่นไฟของมังกรของเราก็จะรุนแรงขึ้นตามด้วยนะครับแบบนี้เลยซึ่งก็มีเลเวลสูงสุดที่เลเวลห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับส่วนถัดมานะครับเป็น skill riding นะครับซึ่ง skill riding ตัวนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับความเร็วในการเคลื่อนที่ของมังกรของเราซึ่งเลเวลตรงนี้เนี่ยนะครับจะสามารถ เพิ่มขึ้นได้นะจากการที่เราเนี่ยใช้มังกรตัวนั้นของเรานะครับในการบินลอดห่วงต่างๆภายใน map เวลาที่เราอยู่ใน map เนี่ยมันจะมีพวกมินิเกมที่เป็นแบบมินิเกมแข่งบินอะไรประมาณนี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะเดี๋ยวผม ขอลองบินหาก่อน ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีวงขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมก็ให้เราเนี่ยเอามังกรนะครับบินลอดห่วงไปแบบนี้อ่ะเห็นไหมจะได้แต้ม riding skill มานะครับ อ่ะซึ่งหากว่าเลเวลเพิ่มขึ้นเนี่ยมังกรของเราก็จะสามารถที่จะบินเอ่อได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งได้เร็วขึ้นด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามบินให้เอ่อขึ้นเป็นเลเวลสองแล้วกันซึ่งวงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆถ้าเราบินเข้าวงไปเนี่ยมันก็จะมีวง spawn ขึ้นมา อ่ะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นสายชิวๆนะบินสำรวจ map เนี่ยก็มีการอัพเลเวล skill ขึ้นไปด้วยนะอ่ะตอนนี้ผมใกล้จะเลเวลสองแล้วครับ เอ่อซึ่งเลเวล riding เนี่ยมันขึ้นค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะอ่าโอเคน่าจะประมาณสัก ยี่สิบ นะ ถ้าผมคิดไม่ผิด อ๋อน่าจะประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด โอเคเลเวลสองแล้วเห็นไหมมี fly speed เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ walk speed เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ก็ทำให้มังกรของเราเนี่ยนะครับยิ่งบินเร็วขึ้น ถ้ายิ่งมีเลเวลเจ้าตัว riding skill ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเป็น bond skill นะครับ bond skill ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีเลเวลเยอะนะครับ มันจะทำให้มังกรของเราเนี่ยอึดขึ้นมีค่า เอช พี ที่มากขึ้น ตอนนี้เนี่ย bond skill ของผมเลเวลหนึ่งใช่ไหมซึ่งวิธีการที่จะเพิ่มค่า bond skill เนี่ยเราสามารถที่จะมาที่ตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนๆเห็นไหมหลอดตรงเอ่อโลลี่ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปแบบนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็ทำการกดเพชรมังกรของเราได้เลยแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ลูบหัวมังกรของเราแบบนี้อ่ะเลเวลเนี่ยจะขึ้นได้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวแต่ว่ามันจะมี cooldown อยู่ก็คือเนี่ยตอนนี้หลอดอ่า bonding มันเต็มอยู่ ก็ต้องรอให้หลอด bonding เนี่ยมันลดลงถึงจะทำการอัพเลเวลเอ่อเพิ่มขึ้นได้นะครับอ่ะตอนนี้เลเวลสองแล้วสังเกตได้ว่าเอ่อ เอช พี มังกรของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ แต้มเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเลเวลสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เลเวลห้าสิบ ซึ่งผมคิดว่าเอ่อ เอช พี มังกรของเราน่าจะเพิ่มขึ้นไปได้สูงสุดถึงประมาณ หนึ่งพัน แต้มกันเลยทีเดียว ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ tracking skill นะครับ tracking skill ตรงนี้เนี่ยจะทำให้มังกรของเราเนี่ยสามารถที่จะตรวจพบนะครับเอ่อไข่รวมไปถึงหีบสมบัติต่างๆ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆซึ่งวิธีการอัพเลเวล skill ตรงนี้เนี่ยก็คือเราเนี่ยต้องใช้มังกรของเรานะครับในการบินตามหาไข่หรือว่ากล่องสมบัติต่างๆ แบบนี้ครับเพื่อนๆอ่ะเวลาเจอไข่แบบนี้แล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยอ่ะเห็นไหมมันจะมีแบบอ่า tracking skill ที่ได้เลเวลขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการเก็บแบบนี้อ่าอันนี้ก็จะทำให้อ่าอ่าเลเวลของ tracking เนี่ย เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้มังกรของเราเนี่ยสามารถที่จะ detect นะครับหรือว่าตรวจพบกล่องสมบัติแล้วก็ไข่ต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนี่ยเวลาที่เราเข้าสู่ระยะของ tracking skill เนี่ยมันจะมีรูปเป็น แว่นขยายขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมอ่ะก็จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นไข่ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง และยิ่งเลเวล tracking มันเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะครับเพื่อนๆมังกรของเรามันจะยิ่งมองเห็นเจ้าตัวไข่ตัวนี้เนี่ยได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเป็นประโยชน์เลยทีเดียว ซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยเอ่อ ยู ไอ หน้าต่างตัวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมชอบแบบเก่ามากกว่านะแบบนี้มันดูค่อนข้างงงนะเพื่อนๆอ่าโดยหน้าต่างอันแรกที่อัปเดตมาเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับอ่าชื่อสายพันธุ์มังกรนะครับแล้วก็ค่าความหิวนะครับ เอช พี แล้วก็อายุของมังกรนั่นเอง ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับสีแล้วก็พื้นผิวนะครับซึ่งจะบอกว่า ข้างหน้าเนี่ยเป็นสีนะครับข้างหลังก็เป็นพื้นผิวนะครับเป็นสี garnet พื้นผิว metal อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆค่อนข้างงงนะบอกตามตรงนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นหลอดเลเวลนะครับเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นได้โดยเฉลี่ยจากเลเวลต่างๆตรงนี้นะครับซึ่งเลเวลทั้งสี่ยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยเลเวลมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นตามจำนวนนั้นเลยนะครับเพื่อนๆส่วนหมวดที่สองเนี่ยอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลของมังกรตัวนั้นๆนะครับอย่างเนี่ยอันนี้ก็คือชื่อเล่นนะครับแล้วก็ชื่อสายพันธุ์แล้วก็ระดับก็คือระดับ common นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหมวดหมู่ก็คือเป็นมังกรที่อยู่ใน World Origin นะครับเป็นเพศผู้อายุเนี่ยก็คือ Max เห็นไหมแล้วก็ Personal หรือว่านิสัยก็คือ Brave นะครับ Brave เนี่ยก็จะทำให้ speed เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้เป็นพวกรายละเอียดสีนะครับค่ากลายพันธุ์เนี่ยศูนย์ทับห้า Cosmetic Trait ก็คือยีนนะครับแล้วก็ธาตุดวงตานะครับแล้วก็ Generation หรือว่า gen ของมังกรนะครับอันนี้คือ gen หนึ่งเลยแล้วก็สามารถผสมพันธุ์ได้ก็คือ yes นะครับแล้วก็ breed time ก็คือระยะเวลาในการผสมพันธุ์นะครับ breed cost ก็คือค่าธรรมเนียมในการผสมพันธุ์และส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นค่า stat ต่างๆที่บอกค่อนข้างจะละเอียดเลยนะครับส่วนหมวดสุดท้ายเนี่ยอันนี้ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตที่ในเกม Dragon Adventure เนี่ยเขาได้อัปเดตมาซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คือทำให้เราเนี่ยมีเป้าหมายนะครับเพื่อนๆทำให้เราเนี่ยสามารถฝึกมังกรได้หลากหลายวิธีมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนอาจจะแบบไม่ชอบวิธีเดิมๆอันนี้ก็มันมีเหมือนกับเป็นเป้าหมายให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปทำกันได้นะแล้วก็ส่วนข้อเสียเนี่ยผมมองว่าหน้าต่าง ยู ไอ เนี่ยมันดูค่อนข้างงงดูยากไปสักนิดหนึ่งนะผมชอบแบบเดิมมากกว่าเนี่ยจริงๆแล้วอยากให้ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาอัพแค่ไอ้พวก skill ตรงนี้มานะแต่ว่าอยากให้ ยู ไอ เหมือนเดิมอยู่ใครมีความคิดเห็นเหมือนผมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะเผื่อทางผู้พัฒนาเขาจะผ่านมาเห็นแล้วก็แบบเออจะเก็บไว้เป็น feedback อะไรประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ละกันนะสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตทั้งสองครั้งของทางเกม Dragon Adventure ที่เขาได้ทำการอัปเดตมาในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นยังไงหรือว่าชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ